รัก ขอบคุณ พลังแห่งการสื่อสารที่แท้จริง พลังงานความรู้สึก เจตนาในการสื่อสาร ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงของความคิด เสียงของอารมณ์ เสียงของข้อมูลต่างๆที่เราได้รับข้อมูลมา มีสิ่งหนึ่งที่บางครั้งเราเผลอมองข้ามไป นั่นคือพลังแห่งการสื่อสารที่แท้จริง การสื่อสารไม่ใช่แค่คำพูด ไม่ใช่แค่ข้อความ ไม่ใช่แค่บทความ ไม่ใช่รูปภาพ ไม่ใช่แค่บทสนทนาที่ผิวเผินเท่านั้น แต่คือการเคลื่อนไหวของจิต จากใจหนึ่งไปสู่ใจหนึ่ง ทุกคำที่เราพูดออกไป ทุกท่าทีที่เราสื่อสาร คือพลังงาน คือคลื่นพลังงานที่ส่งผลทั้งตัวเราและคนที่รับฟัง บางคำแม้เรียบง่าย แต่สามารถปลอบประโลมดวงใจที่สับสน บางคำแม้เพียงกระซิบ แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล คำพูดจึงไม่ใช่แค่เสียง คำพูดคือกรรม คือสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นจากจิตของเราเอง และส่งออกไปในจักรวาลแห่งนี้ หากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กรรม มาจากเจตนานะคะ หากภายในของเราสับสน คำพูดก็จะสับสน หากภายในของเราสงบ คำพูดเราก็จะสงบ ลึกและเต็มไปด้วยพลัง การสื่อสารที่ดีเริ่มต้นด้วยความรู้ตัวภายใน เราต้องรู้ว่าเรากำลังพูดจากที่ไหน ที่ไหนไม่ใช่สถานที่ที่เราอยู่นะคะ หมายถึงความรู้สึกของเรา เราพูดจากความกลัว หรือว่าเราพูดจากความรัก ความปรารถนาดี ความเมตตา พูดจากเจตนาที่ดีหรือไม่ และอยากจะเอาชนะ หรืออยากจะเข้าใจ คือความต้องการเจตนาโดยแท้ในการพูด เมื่อจิตเราบริสุทธิ์ คำพูดก็จะกลั่นออกมาจากความเมตตา เมื่อจิตเราสงบ คำพูดก็จะเปี่ยมไปด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นก่อนจะพูด เราจึงเข้าใจตัวเองว่าให้เราหยุด ระลึกรู้ตัว หายใจ และรับรู้ตัวเอง เข้าใจตัวเอง คุยกับตัวเองข้างในก่อนว่าฉันกำลังสื่อสารอะไร สื่อสารไปเพื่ออะไร คำนี้จะนำแสงสว่างหรือว่านำเงามืดเข้ามาในชีวิตนะ มีความเข้าใจตนเองเป็นขั้นต้น ถ้อยคำนี้มาจากความหวังดีหรือว่ามาจากที่เราเพื่อต้องการปกป้องอัตตาในตัวเอง ทุกอย่างทุกย่างก้าวในการกระทำของเรา เรารู้จักตัวเองเป็นขั้นต้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะคือการสื่อสารที่ชัดเจนและแจ่มแจ้งที่สุด การฟังก็สำคัญไม่แพ้กันนะ การฟังที่แท้จริงเนี่ย คือการฟังด้วยหัวใจที่ Open Mind เปิดรับ หัวใจที่ว่าง ไม่ด่วนตัดสิน ไม่รีบตอบ ไม่เอาตัวเองไปวางทับเสียงของผู้อื่น ฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ท้องฟ้ามหาสมุทร มุมมองทัศนคติมากมายหลายอย่างที่ประสบการณ์ของแต่ละคนได้รับมาแตกต่างกัน เราจึงเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อเราฟังเสียงด้วยจิตที่นิ่งสงบ เราจะได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่ง บางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้พูดอะไรออกมาก็ตาม แต่ว่าเราจะรู้สึกได้ เราจะรู้สึกถึงความต้องการเบื้องลึก เราเนี่ยจะเข้าใจแม้อยู่ในความเงียบก็ตามนะคะ บางครั้งคนบางคนไม่พูดอะไร แต่เราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้น ซึ่งความรู้สึกนั้นจะใช่หรือไม่ใช่ ถูกต้องหรือเปล่า ตรงกับที่เรารู้สึกไหม ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลย เพียงแค่เรารู้ว่าเรารับฟัง อีกฝ่ายด้วยหัวใจ ที่เต็มไปด้วยความรักต่อกัน ความปรารถนาดีต่อกัน ฉันอยู่เคียงข้างเธอนะ บางครั้งฉันอาจจะไม่เข้าใจเธอ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็ไม่ได้ตัดสินอะไรเธอนะ ฉันเคารพในความเป็นเธอ เพราะบางครั้งคำพูดที่ไม่ได้พูดเนี่ยกลับเสียงดังที่สุดในใจผู้ฟังที่รู้แจ้ง การสื่อสารจึงไม่ใช่เพียงแค่การพูดให้เก่ง พูดให้คล่องให้ประทับใจอะไร แต่คือการพูดนำพาด้วยความเมตตาจากจิตใจข้างในโดยแท้ และรับฟังเพื่อให้นำพาความเข้าใจให้กลับเข้าสู่หัวใจซึ่งกันและกัน นั่นอาจจะพูดได้ว่าคือการเห็นอกเห็นใจกัน ในโลกที่ผู้คนพูดมาก <laughs> แต่ฟังน้อย การที่มีใครสักคน ฟังด้วยหัวใจคือของขวัญที่ล้ำค่าอย่างแท้จริง เราจะเป็นของขวัญให้ใครในชีวิต เราลองรับฟังเขาดูสิ คนในครอบครัวเรา เพื่อนเรา ผู้คนภายนอกนะคะสำคัญเช่นกัน และคนที่เราควรรับฟังมากที่สุดก็คือตัวเรา เข้าไปถึงภายในตัวเราให้ได้มาก อยู่เป็นมิตรแท้กับตัวเอง คุยกับตัวเองได้ เข้าใจตัวเอง เคารพ ให้เกียรติในตัวเอง เมื่อเราเริ่มต้นจากตัวเองได้ เราจะมอบสิ่งนี้ให้กับผู้อื่นได้เช่นกัน มาถึงท้ายคลิปนี้แล้ว เราอวยพรให้ทุกคนนะคะ เป็นในแบบที่ตัวเองเป็น ที่รักและเคารพในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยลง แต่ว่าลึกซึ้งขึ้น ด้วยการที่เรามีการพัฒนาตัวเอง เป็นในเวอร์ชั่นที่เรารักและเคารพตัวเองดีที่สุด หรือเราอาจจะมาปรับลองพูดช้าลง แต่ว่าให้แม่นยำมากขึ้น พูดให้นุ่มนวล แต่คำพูดที่นุ่มนวลนั้นเปี่ยมด้วยพลัง พูดเพื่อเยียวยา ไม่ใช่เพื่อบาดลึกในใจของใคร บาดเจ็บในใจของใคร และในทุกครั้งที่เราสื่อสาร ขอให้เรารู้ว่าเรากำลังส่งคลื่นพลังงานออกไปให้กับโลกใบนี้ ให้กับจักรวาลแห่งนี้ ทุกการสื่อสารรวมถึงความรู้สึกภายในเจตนาเป็นจุดตั้งต้นที่แท้จริง ให้พลังงานนั้นเป็นพลังงานของความรัก พลังงานของความรัก เป็นพลังงานของความรักที่เราได้ตื่นรู้ และหากวันนี้เราต้องพูดกับใคร ขอให้เราระลึกรู้ไว้ว่า จิตใจภายในเจตนาของเราข้างใน เป็นความรักหรือเปล่า และหากวันนี้เราต้องฟังใคร เราจะรับฟังเขาด้วยความว่างเปล่าภายในหรือเปล่า คือการที่เราไม่ตัดสิน เราพร้อมน้อมรับ เพราะความว่างนั้น คือหนทางของปัญญา และในความเงียบนั้นที่เราไม่ได้ตัดสินอะไร คือทางของแสงสว่างภายใน การสื่อสารก็คือเครื่องมือของผู้ที่ตื่นรู้แล้ว จงใช้การสื่อสารเพื่อปลุก ให้โลกได้ตื่นขึ้นด้วยความรัก ด้วยเจตนาที่ดีต่อกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ เราอวยพรให้ทุกคนสื่อสารกันด้วยพลังของความรัก เป็นแสงสว่าง รับฟังกันด้วยหัวใจที่เบิกบาน อิ่มเอม ด้วยความรักความเมตตาต่อกัน เจริญในธรรมสงบในจิตใจ อ่อนโยนในถ้อยคำ และมั่นคงด้วยความเมตตาความรักปรารถนาดีต่อกัน รักและขอบคุณค่ะ